สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาเล่นด่าน snowball กันนะครับทุกคนจะเป็นยังไงและสนุกขนาดไหนก็ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามมาด้วยนะครับทุกคนไปกันเลยฟิวมาครับทุกคนได้เวลาปั้นลูก snowball กันแล้ว ใช่แล้วล่ะเราปั้นลูก snowball ให้ใหญ่โตมโหฬารเลยนะเด็กน้อย ได้เลยนะเรามาปั้นลูก snowball กันเลยนะ ทุกคนไปกันเลยได้เวลากลิ้งแล้วกลิ้ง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 รัวๆรัวๆรัวๆเรามีคู่แข่งซะด้วยมีเพื่อนเป็นคู่แข่งเต็มไปหมดเลย โอ้โหได้เวลาที่เราจะต้องไปแล้วล่ะไปแล้วไปแล้วไปแล้วปูนอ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 ูนโอ้โห ถึงจุดหมายอย่างปลอดภัย ตัวนี้บวก9โอ้โหแต่เพื่อนเก็บก่อน เราต้องชนะให้ได้เลยเราต้องชนะเพื่อนคนนี้ให้ได้
Nope.
โดยการหมุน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 เก็บ snowball ให้ได้เยอะๆนะทุกคนปั้นเป็นลูกกลมๆใหญ่ๆโตๆเลยนี่ไงแล้วก็ไปกันเลยเดี๋ยวเวลานำท่าแล้ว นำทางเลยนำท่านำทางเลยปึ้งโอ้โหตรงนี้บวก3เก็บเลยเดี๋ยวเวลาเก็บแล้วปึ๊บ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 มาหมุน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 ตอนนี้เรานำอยู่นะครับทุกคนเพื่อนกำลังปั้นกันใหญ่เลยเดี๋ยวเวลาที่เราจะต้องหมุนแล้วหมุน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 รัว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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหลูกใหญ่โตแล้วใหญ่โตแล้วมีเพื่อนคนหนึ่งกำลังข้ามมาทุกคนดูสิโอ้โหลูกใหญ่จริงๆเลยใช่แล้วล่ะลูกใหญ่สุดๆไปเลยล่ะไอเด็กน้อยไปกันเลยนะ
Oh my God. Nope.
ได้เลยได้เวลาไปแล้วหมุนมาเลยโอ้โหแล้วก็เกี่ยวหูไปตามด้วยความรวดเร็ว ไปตามทางด้วยความรวดเร็วเลยทุกคนตรงนี้มีบวก เก็บบวกเลยเก็บบวกเลยโอ้โห เวลามีจำกัดด้วยนะเนี่ยทุกคนมาดูกันว่าเราจะทำลายสถิติเราได้ไหมสถิติเราครั้งแรกจะเท่าไหร่เรายังไม่รู้เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเวลาหมุนแล้วหมุนเลยปุ๊บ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 หมุนให้ลูกใหญ่โตเลย เกมนี้เราต้องชนะให้ได้ไปเลยหมุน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 โอ้โหมีต้นสนตรงนี้ซะด้วยต้นคริสต์มาสน่ะใช่เลยสตีฟเป็นต้นคริสต์มาสเราไปกันเลยนะสตีฟ
Nope.
ได้เลยไอเด็กน้อยไปกันเลยนะ ได้เลยได้เลยในเวลาหมุนแล้วหมุนรัวๆหมุนรัวๆโอ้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 ไปเลยไปเลยไปเลยโอ้โหหมุนเป็นกลมๆกลมๆกลมๆเพื่อนตามมาติดๆเลยทุกคนเราต้องเข้าเส้นชัยเป็นคนแรกให้ได้ เพื่อนจะต้องยอมแพ้เราแน่นอนเลยทุกคนต้องยอมแพ้เราแน่ๆหมาเราปั้นได้ก้อนใหญ่แล้วได้เวลาไปกันแล้วล่ะข้างล่างนี้ก็เป็นลาวานะครับทุกคนเราต้องข้ามลาวาไปเลยนี่ไงตามทางขึ้นกระเช้านี้ไปกันเลยนะทุกคนยูฮูไปกันเลยไปกันเลยไปกันเลยโอ้โหเดี๋ยวเวลาไปแล้วข้างหน้าก็เป็นเส้นชัยแล้วล่ะทุกคนอีกไม่นานแล้วอึดใจเดียวนะครับทุกคนเดี๋ยวเวลาไปแล้วนี่ไงนี่ไงนี่ไงโอ้โหเราหมุนเลยไปหมุนเลยเดี๋ยวเวลาหมุนแล้วหมุน
Nope.
หมุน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 แล้วก็ไปทางหน้าไปข้างหน้าแล้วก็กลับมาข้างหลังแล้วก็ไปทางซ้ายแล้วก็ไปทางขวานะครับ
Oh my God.
สนุกจริงๆเลยเราต้องขึ้นเป็นอันดับหนึ่งให้ได้เลยทุกคนเวลาเหลือประมาณ2นาทีนะครับทุกคนได้เวลาที่เราจะต้องหมุนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับยูฮูหมุนเลยหมุนเลยหมุนเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โหดูเพื่อนดิทุกคนเพื่อนตามมาติดๆเลยโอ้โหใจเย็นนะเพื่อนเราขอไปก่อนนะเรารีบมากๆเลยเราอยากเป็นผู้ชนะเลยทุกคนเดี๋ยวเวลาไปแล้วอุ้ยโอ้โหลูกใหญ่โตมโหฬารจริงๆเลยทุกคน
Nope. Nope.
เราเนี่ยเป็นคนเท่หล่อเท่เลยทุกคนยูฮู วงดนตรียังต้องมีมโหรีเหมือนกับตัวเราที่ต้องการอะไรที่มันมโหฬารนะครับทุกคนยูฮูใช่แล้วล่ะเราต้องการอะไรที่มันมโหฬารนะไอเด็กน้อยใช่เลยนะเราก็ไปกันเลยนะสตีฟรอก่อนแป๊บนึงหมุนไปก่อนได้เลยนะเราก็หมุนไปก่อนเลยนะปึ๊บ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 หมุนไปหมุนไปหมุนไปยังไงเราก็ต้องเข้าเส้นชัยเป็นอันดับแรกแน่นอนอยู่แล้วล่ะไม่มีอะไรมาขัดขวางเราได้เด็ดขาดเลยทุกคนยูฮูไปกันเลยเดี๋ยวเวลาไปแล้วสตีฟได้เลยไปกันเลยนะไอเด็กน้อยได้เลยได้เลยนี่ไงหมุนแล้วโอ้โหแล้วลูกเราอันดับหนึ่งแล้วก็หมุนโอ้โหทุกคนอันสุดท้ายเลยขนาด9โอ้โห9ตั๋วนะครับทุกคนตั๋วนี้เราสามารถเอาไปซื้อสัตว์เลี้ยงได้ด้วยนะครับทุกคนเรามาเริ่มซื้อสัตว์เลี้ยงกันเลยดีกว่านะปึ้งเอาแบบไหนดีล่ะมีมหากาพย์ตำนานแล้วก็สายลุงเอาเป็นแบบมหากาพย์ดีกว่านะไอเด็กน้อยมันต้องสุ่มเอานะโอ้นั้นลองดูเลยนะซื้อเลยปึ้งโอ้โหเริ่มสุ่มแล้วสุ่ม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 ต้องได้ตัวดีๆต้องได้ตัวดีๆสวยๆงามๆเท่ๆหล่อๆเลยนะปึ๊บปึ้งโอ้โหตัวอะไรล่ะเนี่ยกวางน่ะไอเด็กน้อยโอ้โหกวางเหรอเท่จริงๆเลยลองสุ่มแบบตำนานดูหน่อยไหมสตีฟได้เลยแต่ตำนานมันแพงนะตั้ง
Nope. Oh my God.
1,000 แน่โอ้โหแพงสุดๆไปเลยนะเราลองดูหน่อยนะได้เลยไอเด็กน้อยปึ้งโอ้โหหมุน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 ระดับตำนานเลยระดับตำนานตำนานตำนานปึ้งโอ้โหตัวอะไรล่ะเนี่ยอ่อนแอจริงๆเลยนี่กับลูกโพลิ่งในแล็กนาล็อกเนี่ยทุกคนเดี๋ยวเวลาที่เราจะต้องมาสวมใส่สัตว์เลี้ยงกันแล้วล่ะเรามีสัตว์เลี้ยงแล้วทุกคนดูสิมีตัวนี้ตามหลังเรามาด้วยตัวอะไรล่ะเนี่ยกระต่ายขอตั้งชื่อว่าแอนโตนิโอนะสวัสดีแอนโตนิโอสวัสดีค่ะโอ้นั้นเรามาหมุนลูกกลมๆนี้กันเลยนะแอนโตนิโอหมุนเลยโอ้โหได้เลยหมุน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 รัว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 เราต้องเข้าเส้นชัยเป็นที่หนึ่งให้ได้เรา
Nope. Nope.
ชนะเพื่อนคนนี้มาแล้วหนึ่งครั้งนะครับทุกคนในเวลาที่เราจะต้องชนะเป็นครั้งต่อไปกันแล้วล่ะโอ้โหไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยวเวลาไปแล้ว
Oh my God. Nope.
โอเคสวยงามมีตรงนี้มีบวก10ให้เราเก็บซะด้วยเก็บบวก10กันเลยปึ้งโอ้โหมาเลยมาเลยเดี๋ยวเวลาหมุนแล้วเดี๋ยวเวลาหมุนแล้วหมุนหมุนรัวหมุนรัวลูกใหญ่ลูกใหญ่แต่เพื่อนคนนี้ก็ตามเรามาติดๆเลยนะครับทุกคนตามเรามาติดๆเลยเดี๋ยวเวลาที่เราจะต้องไปกันแล้วล่ะบอกลาเพื่อนได้เลยเราไปก่อนนะเพื่อนยูฮูเดี๋ยวเวลาไปแล้วตรงนี้มีบวก10ให้เราเก็บอีกแล้วทุกคนเก็บบวก10กันเลยโอ้โหหมุนเลยหมุนเลยต้องหมุนให้ได้เยอะที่สุดนะครับทุกคนต้องให้ได้ลูกใหญ่ๆโตๆให้มากที่สุดเลยโอ้หมุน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 ฉันเริ่มมึนหัวแล้วล่ะใช่แล้วล่ะฉันก็เริ่มมึนหัวแล้วนะโอ้โหแอนโตนิโอสตีฟใจเย็นสิเราต้องหมุนอย่างนี้เราถึงจะได้ก้อนใหญ่ๆนะเราต้องไปกันเลยนะปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวเวลาไปแล้วโอ้โหไปเลยไปเลยตรงกลางนี้สินะไปเลยวู้ฮู้ไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยวเวลาไปแล้วโอ้โอ้ลอยขึ้นมาเลยตรงนี้มีบวก9เก็บบวก9ก่อนเลยนะครับยูฮูหมุนไปกันเลยหมุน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 แล้วก็วิ่งวนวิ่งวนวิ่งวนโอ้โหลูก snowball ตัวนี้เท่จริงๆเลยใช่แล้วล่ะเท่สุดๆไปเลยล่ะใช่แล้วล่ะเท่สุดๆไปเลยโอ้โหเพื่อนตามเรามาติดๆเลยด้วยสตีฟแอนโตนิโอ ใช่แล้วล่ะโอ้โหตามเรามาเยอะสุดๆเลยล่ะใช่เลยโอ้โหสุดยอดไปเลยนะเราได้เวลาหมุนแล้วลูกเรากลมโตใหญ่กว่าเห็นได้ชัดเจนเลยทุกคนบังเพื่อนได้มิดเลยดูสิบังเลยบังเลยนี่เพื่อนเราลูกใหญ่โตมโหฬารเลยดนตรียังต้องมีมโหรีทำไมตัวเราจะต้องการอะไรที่มันมโหฬารไม่ได้ล่ะทุกคนยูฮูไปกันเลยเดี๋ยวเวลาไปแล้วโอ้โหมาถึงจุดหมายเลยอีกนิดเดียวทุกคนอีกนิดเดียวกระชากตัวเองไปเลยนะมาหมุนลูกกลมๆนี้ก่อนเลย
Nope.
snowball น่ะใช่เลยหมุนลูก snowball นี้ไปกันก่อนเลยนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บหมุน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 รัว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 เลยรัวเลยต่อไปเราจะสุ่มไข่กันนะครับทุกคนเราสุ่มระดับตำนานแล้วแล้วก็มหากาพย์แล้วเหลือแบบไหนก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวไปดูกันทุกคนไปกันเลยเดี๋ยวเวลาไปแล้วอู้เราแซงหน้าเพื่อนด้วยแซงหน้าเพื่อนอย่างงดงามเลยไปเลยเด็กเวลาขึ้นข้างบนแล้วขึ้นข้างบนกันไปยูฮูไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยวเวลาไปแล้วไปแล้วไปแล้วเปิดมาเปิดมาน้องเปิดมาน้องเรียบร้อยสวยงามเดี๋ยวเวลาหมุนเลยหมุนเลยข้างหน้าก็เป็นเส้นชัยแล้วด้วยอีกนิดหน่อยเองทุกคนอีกนิดหน่อยเองเราจะชนะแล้วเราจะชนะแล้วโอ้
Oh my God. Nope.
my god โอ้ my god เราชนะเพื่อนคนนี้ได้แน่นอนดูเพื่อนก่อนนะว่าถึงตรงไหนแล้วเพื่อนหายไปแล้วด้วยทุกคนโอ้ my god เป็นเราสินะเราต้องแข่งกับตัวเองนะครับทุกคนแข่งกับเพื่อนไม่ได้ก็แข่งกับตัวเองแล้วกันนะเหลืออีก1 นาทีทุกคนได้เวลาไปแล้ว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 ไปกันเลยปู๊ไปเลยไปเลยไปเลยอูนอูนแล้วตรงนี้เราก็ต้องปั้นให้ได้ไกลที่สุดนะครับทุกคนเมื่อกี้เราปั้นได้ถึง 9.0 เลยนะครับลองดูรอบนี้ถ้าเราได้ปั้นได้มากกว่าเดิมจะเป็นยังไงนะครับทุกคน
Oh my God.
ถ้าเราปั้นได้มากกว่าเดิมก็คงจะไปไกลกว่านี้จะมากกว่า 9 หรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะครับทุกคนเราหมุนกันเลยนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลข9เลข9เลข9มาเลยมาเลยมาเลยได้เวลาหมุนแล้วหมุนแล้วหมุนแล้วโอ้โหต้องใหญ่โตกว่านี้ต้องใหญ่โตกว่านี้เลยไงก็เหลือเราคนเดียวอยู่แล้วยังไงก็ต้องให้มันใหญ่โตกว่านี้นะครับทุกคนยูฮูหมุนเลยหมุนเลยรัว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 ตอนนี้เวลาเหลือประมาณ50 วินาทีนะครับ50 วินาทีสุดท้ายแล้วทุกคนได้เวลาแล้วมาเลยได้เวลาหรือยังยังหรอไอเด็กน้อยปั้นให้โตกว่านี้สิได้เลยดวงดูกันนะว่าจะปั้นได้ใหญ่โตสูงสุดขนาดไหนนะครับทุกคนในเวลาอัน50 วินาทีสุดท้ายนะครับมาดูกันว่าเราจะปั้นได้ใหญ่โตขนาดไหนนะทุกคนดูเลยดูเลยดูเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โหแอนโตนิโอนายเป็นยังไงมั่งฉันหนาวนะโอ้โหสตีฟนายหนาวได้ไงแอนโตนิโอเราถามแอนโตนิโอนะฉันหนาวนะโอ้โหหนาวเหรอแอนโตนิโอแล้วทำยังไงดีล่ะเราก็ต้องรีบออกจากที่นี่นะสิได้เลยนะเรารออีกถึง10 วิสุดท้ายนะครับทุกคนรอเหลือประมาณ5 วิดีกว่านะครับ5 วิแล้วเราก็จะพุ่งไปข้างหน้าเลยมาเราจะเข้าเส้นชัยในอีก5 วิสุดท้ายแล้วหมุนเลยหมุนเลยหมุนเลย6 5มาเลยไปเลยปู อันดับหนึ่งคือเรานะครับทุกคนยังไงก็ต้องเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วโอ้โหแต่มากสุดคือ9นะครับทุกคนยูฮูเราเป็นผู้ชนะโอ้โหไปดูตัวเรากันเลยฟิวทุกคนครับมีตัวเรากระโดดโลดเต้นอยู่ตรงนั้นด้วยเราเข้าเส้นชัยเป็นอันดับหนึ่งสุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะตัวเราเนี่ยมันเท่สุดๆไปเลยใช่แล้วล่ะเรามาสุ่มไข่กันดีกว่านะไอเด็กน้อยได้เลยนะเรามาสุ่มไข่กันเลยนะเอาแบบสายลุงดีกว่าเรายังไม่ได้ลองสายลุงเลยต้องใช้ตั้ง 3,000 ตั๋วแน่มาเลยโอ้โหหมุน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 รัวๆเลยเราขอกดก่อนนะขอพลังจงสถิตอยู่กับเจ้า1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ปึ้งเรียบร้อยได้ตัวอะไรอีกแล้วล่ะเนี่ยตัวเล็กจิ๋วโอ้โหเรามาเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงกันเลยดีกว่านะครับทุกคนนะได้เวลาเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงแล้วถ้าเพื่อนล่วงหน้าไปก่อนก็ไม่เป็นไรถือว่าเราต่อให้นะครับลูดอฟโอ้โหลูดอฟคืออะไรล่ะเนี่ยไหนขอดูหน่อยลูดอฟโอ้โหไหนมีชื่อด้วยเหรอเนี่ยเป็นลูดอฟนี่เองโอ้โหมาขอใส่อุปกรณ์หน่อยปึ้งใส่อุปกรณ์เลยนี่ไงเป็นลูดอฟเหรอเนี่ยไม่ใช่อันนี้แอนโตนิโอนะใส่เลยสวมใส่เลยได้เวลาเอาออกก่อนแล้วก็สวมใส่ปึ้งเรียบร้อยตัวนี้เลยเป็นตัวนี้ก็ได้แอนโตนิโอก็เหมือนกันเท่สุดๆไปเลยแต่ตอนนี้เพื่อนนำหน้าเราไปเยอะแล้วรีบปั้นเลยรีบปั้นเลยได้เวลาปั้นแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหเราต้องปั้นให้ใหญ่โตที่สุดเลยเพื่อนนำหน้าเราอยู่ก้าวเดียวนะครับทุกคนได้เวลาที่เราจะต้องเอาชนะเพื่อนให้ได้ถือว่าเราต่อให้ก่อนเลยนะวู้ฮู้วู้ฮู้วู้ฮู้ไปกันเลยได้เวลามาแล้วเพื่อนเราตามมาติดๆเลยเด็กน้อยไม่เท่าไหร่หรอกเราตามมาติดๆเลยแต่เพื่อนนำไปแล้วนำไปแล้วทุกคนได้เวลาที่เพื่อนจะไปแล้วโอ้โห
Nope. Nope.
เพื่อนไปแล้วด้วยโอ้โหไปไกลแล้วโอ้โหเราต้องตามให้ทันเราต้องตามให้ทันหมุนเลยหมุนเลยหมุนเลยวู้ฮู้วู้ฮู้ใช่แล้วล่ะเราต้องหมุนเลยนะไอเด็กน้อยได้เลยหมุนเลยหมุนเลยสตีฟหมุนรัวๆรัวๆรัวๆได้เวลาไปแล้วได้เวลาไปแล้วเพื่อนก็ปั้นอยู่ตรงนั้นโอ้โหสงสัยจะเข้าเส้นชัยก่อนเราแน่ๆเลยโอ้โหไปเลยไปเลยไปเลยโอ้โหได้เวลาไปแล้ววูลูลอยปิ้วเราตามเพื่อนทันแล้วทุกคนหมาเพื่อนรอเราก่อนเราจะต้องชนะนายให้ได้ใช่แล้วล่ะฉันจะไม่รอแกหรอกนะไอเด็กน้อยยังไงฉันก็ต้องชนะแกให้ได้แกชนะมาแล้วหนึ่งครั้งโอ้โหดีเลยทุกคนเราต้องชนะเพื่อนให้ได้นะยังไงเราก็ต้องชนะให้ได้เด็ดขาดเลยไปเลยปูนหมุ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 นพอดีเป๊ะเลยพอดีเป๊ะเลยได้เวลาแล้วได้เวลาแล้วเก็บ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 อีกนิดเดียวเราจะตามเพื่อนทันแล้วทุกคนต้องหมุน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 ยังไงก็ต้องไปยังไงก็ต้องไปก่อนยังไงเราก็ต้องชนะได้เราแซงทางโค้งนะทุกคนเพื่อนใจเย็นอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปน้องอย่าเพิ่งไปน้องพี่ต้องนำพี่ต้องนำน้อง
Oh my God. Nope. Nope. Oh my God. Nope. Oh my God.
โอ้โอ้โอ้ลูกเลยไม่ใหญ่พอยังไม่ใหญ่พอทุกคนปึ๊บโอ้โหเพื่อนไปแล้วทุกคนโอ้โหเราต้องตามไปติดๆเราต้องตามไปติดๆครับตามไปติดๆครับนี่ครับมาแล้วครับมาแล้วครับโอ้โหมาเลยรีบขึ้นไปหน่อยรีบขึ้นไปหน่อยเราโดนนำหน้าอยู่แล้วเราโดนนำหน้าอยู่โอ้ my god โอ้ my god มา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 ได้เวลาแข่งแล้ว นมาเราต้องปั้นให้ใหญ่โตที่สุดแล้วก็เข้าเส้นชัยเป็นที่หนึ่งให้ได้โอ้นู่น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 ถ้าแกชนะฉันฉันก็จะยอมแพ้แกนะไอเด็กน้อยโอ้โหไม่มีทางชนะเราหรอกเราจะต้องชนะให้ได้เลยคอยดูสิโอ้นี่ไงเพื่อนอ่อนแอจริงๆเลยได้เวลาที่เราจะต้องนำแล้วล่ะทุกคนใช่แล้วล่ะเราจะต้องนำนะไอเด็กน้อยได้เลยได้เลยได้เลยไปกันเลยนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปเลยไปเลยไปเลยโอ้โหแต่เพื่อนนำแล้วเพื่อนปั้นหรือเปล่าหรือเข้าเส้นชัยเลยอย่าพึ่งนะเพื่อนปั้นก่อนปั้นก่อนปั้นเป็นลูกกลมๆแต่จริงๆเข้าเส้นชัยได้เลยนะเพื่อนเราขอไปก่อนนะครับยูฮูเดี๋ยวขอไปก่อนนะครับเราตั้งที่หนึ่งครับยูฮูเราชนะแล้วทุกคนเราเข้าเส้นชัยเป็นอันดับแรกเราแซงทางโค้งเลยล่ะสุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะยูฮูสุดยอดไปเลยยูฮูโอเคนะครับทุกคนสนุกกันหรือเปล่าใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามมันด้วยนะครับทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้อย่าลืมเข้าวัดทำบุญกันด้วยนะครับทุกคนฟิว